ค่ะ AP tarot by MukMuay นะคะ คืนนี้ พอดีเมื่อกี้นะคะเรา คิดหัวข้อนะคะไว้เมื่อตอนเย็นนะคะ ซึ่งหลาย topic เหมือนกัน หัวข้อใหม่ๆนะคะทั้งนั้นเลยที่เราจะมานำเสนอนะคะ ในคืนนี้ก็คือ ไม่รู้จะเอาอะไรดีทั้งหมด 5 หัวข้อ รู้สึกจะเลือกอันที่แปลกที่สุดที่เราไม่เคยทำกันบ้างเนาะ เมื่อคุณและเขาเลิกรากัน คุณและเขาต่างรู้สึกเช่นไร นะ มาดู Random กันบ้างเนาะพี่ก็คัดเยอะแล้วมาดู Random คุณกับเขาต่างมีความรู้สึกเช่นไร เราจะให้ ไพ่ Dream นะคะคืนนี้เป็นไพ่ Dream ให้คุณ เมื่อคุณและเขาเลิกลากันสำหรับคนที่ เลิกลากันเพิ่งเลิกลาจะปีหนึ่ง2 ปีหรือว่าจะ6 เดือน7 เดือนหรือเพิ่งเลิกไม่กี่เดือนไม่กี่วันไม่เอานะ <laughs> เอาที่แบบว่าเลิกกันแบบถาวรจริงๆไม่น่าจะ return กลับมาได้ความรู้สึกของเขาและความรู้สึกของคุณตอนนี้เป็นเช่นไรเรามาเล่นพลังงานสุ่มนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดว่า มันจะสามารถตรงกับคุณนะคะเพราะว่ามันเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่จะตรงกับเรื่องราวของคุณเนาะแต่ถ้าเกิดใครตรงก็ เข้ามาฟังหรือว่าหยิบยกไป ปรับใช้ ในชีวิตได้นะคะลองมาดูนะคะว่าไพ่จะ guideline คุณว่ายังไงบ้าง สำรับเดียวจะพอไหมเนี่ย แล้วก็ อยากจะให้คุณใช้ Darkness กับ Dream แล้วกันนะคะที่จะเหมาะกับหัวข้อ topic วันนี้ของเรานะคะอันนี้ไม่ต้องแปลกใจ <laughs> เพราะว่าใส่ซองไว้นะคะเก็บกล่องไว้กล่องเขาเรียกว่าอะไรร่วงบ่อยนะคะจะพังละ นะ หน้าการ์ดก็จะเป็นอย่างนี้นะคะหลังการ์ดก็จะเป็นอย่างนี้นะ The Darkness นะคะ Darkness แล้วหน้าการ์ดเป็นแบบนี้สวย ดูแบบ ดูเท่ดีนะคะอ่ะป่ะเราจะไปทำ เมื่อคุณและเขาเลิกลากันนะคะคุณและเขาต่างรู้สึกเช่นไร คะตอนนี้มาดูกัน จะเป็นหัวข้อ toxic อีกแล้วนะคะไม่ค่อยมีใครอยากจะฟังใช่ไหมหัวข้อนี้แต่ก็ต้อง เปลี่ยน energy สลับกันไปบ้าง ช่วงนี้ก็จะเห็นว่า เอ๊ะ negative บ่อยจังเลยหมอ มันจะใกล้คริสต์มาสแล้วนะ ใช่ไหมเดี๋ยวจะจัดนะคะ เดี๋ยวจะจัดหัวข้อ topic ดีๆก่อนปีใหม่แน่นอนนะ แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นหัวข้อ topic อะไร ก็ลองดูแล้วกันนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยที่ ความรู้สึกของคุณก่อน เอ้ย ความรู้สึกของเขาก่อนดีกว่า แล้วค่อยมาต่อที่ความรู้สึกของคุณนะคะ ความรู้สึกของเขาจะใช้ Dream นะคะ ส่วนความรู้สึกของคุณจะใช้ Dark Snake ละกันนะคะ <coughs> ช่วยรบกวนส่งพลังงานของคนที่คุณ เลิกรานะคะ มาที่ไพ่ด้วยละกันนะคะ เดี๋ยว หมอจะเป็นสื่อกลางตัวกลางนะคะ เชื่อมระหว่างคุณกับเขา ความรู้สึกของเขานะคะ สักครู่นะ เขาพยายามจะออก ความรู้สึกของเขาเป็น5เหรียญ3เหรียญโอ้เขาคิดถึงคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณ และเขาก็อาจจะมีปัญหาด้าน การเงิน ในเรื่องของการทำงานนะคะ Queen of Swords เหรอ Queen of Swords หรือ Queen of Wands สี่เหรียญ เขาก็ยังรู้สึกห่วงแหนคุณ นะคะ ไพ่สี่เหรียญแล้วก็ไพ่ ห้าเหรียญ มีทั้งความรู้สึกหึงหวงแล้วก็มีความรู้สึกคิดถึง เขาอาจจะเป็นคนที่ หันหน้าไปโฟกัสเรื่องงานแต่เขาก็คงจะไม่ได้ บอกอะไรคุณหรืออธิบายอะไรคุณมากนะคนคนนี้ Nine of Swords นี่ไงเขาเป็นคนที่อาจจะเป็นคนขี้หงุดหงิดง่ายไหมเป็นคนเจ้าอารมณ์เป็นคนที่เอาแต่ใจเป็นคนที่ตัดสินใจทำอะไรรวดเร็วนะคะ ปุบปับฉับพลัน ทำไมมันถึงได้มีไพ่ King King ถือดาบ Queen ถือดาบ Knight ดาบ เขาต้องเลิกลากับคุณไปก็เพราะอีโก้ของเขานะ ไพ่ใบนี้นะคะ เลิกลาไปเพราะความกินอีโก้ของเขา เขาไม่ยอมอ่อนข้อให้คุณนะคะ คุณสองคนก็เลยไปต่อกันไม่ได้ หรือเขามองว่าคุณมีอีโก้กับเขาก็ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราให้ดูหน้าไพ่ดีกว่า ก็ค่อนข้างจะ ขออภัยจริงๆที่อันนี้มันจะเป็นภาระใช่ไหม ขออนุญาตเอาสายชาร์จออกแป๊บนึง มีหนึ่งคนในที่นี้รักอิสระมาก อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่ยังไม่พร้อมที่จะมีคุณ ไม่พร้อมที่จะอยู่ในความสัมพันธ์กับใครทั้งนั้นในตอนนี้เขาอาจจะไม่พร้อมที่จะดูแลรับผิดชอบ การเงินเขาไม่ค่อยดีนะคะ เขาก็เลยต้องปิดกั้นปิดใจกับคุณนะคะ Two of Swords มันก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้เขาตัดสินใจที่จะเริ่มต้นกับตัวเอง หรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของตัวเขาเอง เขาเป็นคนที่เทคุณไปใช่ไหม Hierophant หรือเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณน่ะอาจจะไม่ได้อยากไปต่อกับเขา คุณมีกำแพง หรือไม่ก็สลับกัน คุณอาจจะรักอิสระมากกว่าเขา ซึ่งเขาดูแล้วว่า เขาก็เลยต้องไปต่อคนเดียว ในความสัมพันธ์ แต่เขายังรักคุณยังหวงยังหึงยังหวงแต่มันไม่ได้มีไพ่ Two of Cups ขึ้นมาหรอก ก็แค่คิดถึงคุณนะคะ เวลาที่เขามีปัญหาเขาจะชอบคิดถึงคุณ แต่เวลาเขาสบายดีคนคนนี้เขาไม่ได้คิดถึงคุณนะคะ Two of Pentacles เขาอาจจะเป็นคนที่ถืออะไรไว้สองอย่างสองสิ่งในชีวิต หรือว่ามีตัวเลือกทางเลือกมีช้อย เขาเป็นไพ่ขึ้นมามีแต่คำพูด มีแต่ความคิด คำพูดที่ คุณอาจจะพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาคิดอะไรขึ้นมาได้ ตอนนี้เขาก็ได้แต่ตามส่องชีวิตคุณผ่านโลกออนไลน์นะ ทางโซเชียล ถ้าเกิดเขายังส่องได้นะ ความรู้สึกของเขา เขาก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันกับความสัมพันธ์ รู้สึกคิดถึง